เรื่อง สา สาบทต่อกัน ครั้งหนึ่งมีบุตรของพราหมณ์มหาศาลคนหนึ่งชื่อว่า มหากาญจนะกุมาร มีน้องชายคนที่สองชื่อว่า อุปกาญจนะกุมารกับน้องชายอีกหกคนและน้องหญิงอีกคนหนึ่ง เมื่อมารดาบิดาล่วงลับไปแล้วก็พากันสละทรัพย์แปดสิบโกฏออกไปบวชเป็นฤาษี มีทาสคนหนึ่งทาสีคนหนึ่ง สหายคนหนึ่งออกไปบวชด้วย เมื่อบวชแล้ว พวกน้องๆก็ได้ขอให้พี่ชาย กับน้องสาวอยู่ในบรรณศาลา นอกนั้นผลัดเวรกันไปหาลูกไม้หัวมันมาเลี้ยงกัน และแบ่งให้ไปองค์พี่ทุกวัน และพากันตั้งใจเจริญกสิณจนมีอินทรีย์แก่กล้า เมื่อร้อนขึ้นไปถึงพิภพพระอินทร์พระอินทร์จึงทรงดำริว่า ดาบสเหล่านี้จะเบื่อหน่ายทางโลกจริงหรือ ควรเราจะทดลองดูให้รู้แน่แล้วจึงเสด็จลงมาจากสวรรค์ บันดาลให้เง่าบัวที่เป็นอาหารส่วนของ ฤาษีองค์ใหญ่ ให้หายไปถึงสามวัน ฤาษีองค์ใหญ่เข้าใจว่าพวกน้องๆคงจักไม่นำอาหารมาให้ เมื่อถึงเย็นวันที่สามจึงตีระฆังให้ประชุมกันและถามขึ้นว่า วันที่หนึ่งที่สองที่สามมานี้ มีใครนำอาหารมาให้เราก็มีผู้ตอบว่าข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าเอง ฤาษีองค์ใหญ่จึงว่าเมื่อเราไม่เห็นเลยคงจะมีขโมยเสร็จแล้ว แล้วก็จึงกล่าวขึ้นว่า พวกเราพากันทิ้งความสุขทรัพย์สมบัติเป็นอันมากออกมาบวช และยังขโมยของเล็กน้อยอย่างนี้อีกเป็นการไม่สมควรเลย เมื่อฤาษีเหล่านั้นได้ฟังก็พากันตกใจ ขณะนั้นมีเทวดาตนหนึ่งอยู่ใกล้บรรณศาลา พอทราบเรื่องก็ลงมานั่งอยู่กับหมู่ฤาษี และครั้งนั้นก็มีช้างเชือกตัวหนึ่ง ทำลายปลอกหนีมาอยู่ในที่นั้น และมี วานรตัวหนึ่ง หลุดจากมือหมองูมาอาศัยอยู่ในที่นั้น ช้าง กับวานรก็ได้มายืนฟังอยู่ในที่นั้นด้วย ลำดับนั้นฤาษีองค์ที่สองจึงยกมือขึ้นไหว้องค์พี่ชายและกล่าวขึ้นว่า ขอให้ผู้ที่รักเงาบัวของท่านไปจงบริบูรณ์ ด้วย ทรัพย์สมบัติ บุตรภรรยาอันจักเป็นเหตุให้เกิดทุกโศกต่อไปเถิด องค์ที่สองก็กล่าวขึ้นว่า ข้าแต่ท่านผู้เป็นพราหมณ์ ขอผู้ที่รักเงาบัวของท่านไปจง ได้ ทรง ระเบียบดอกไม้ของหอม นุ่งห่มดีๆลูบไล้ร่างกายด้วยของหอม มีพืชพันธุ์ลูกเต้าเป็นอันมากอันจักให้เกิดกองทุกข์ต่อไปเถิด องค์ที่สามก็กล่าวขึ้นว่าข้าแต่ท่านผู้เป็นพราหมณ์ขอให้ท่านที่รักเง่าบัวของท่านไป จงหลงมัวเมาอยู่ในลาภยศบริวารจนกระทั่งวันตายเถิด องค์ที่สี่ขอให้ผู้ ว่าขอให้ผู้ที่รักเงาบัวของท่านไปจง ได้เกิดเป็นกษัตริย์มหาศาลอันจะพานพบกองทุกข์ใหญ่ต่อไปเถิด องค์ที่ห้าก็ว่าขอให้ผู้ที่รักเงาบัวของท่านไปจงเป็น พระปุโรหิตมีจิตหนาแน่นไปด้วยกิเลสเถิด องค์ที่หกก็ว่าขอให้ผู้ที่รัก เงาบัวท่านไปจง เป็นที่กราบไหว้บูชานับถือของคนทั้งปวงเถิด การที่ดาบส ทั้งหกกล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่าต่างคนต่างเกลียดชังสิ่งนั้นสิ่งนั้นๆทั้งสิ้น ดาบสที่เป็นสหายกล่าวขึ้นว่าขอให้ผู้รักเงาบัวท่านไปจง ได้ครอบครัวบ้านสวยอันมั่งคั่ง ด้วยผู้คน ทรัพย์สมบัติเถิดองค์ที่เป็นทาสก็ว่าขอให้ผู้ที่รักเงาบัวท่านไป จงได้เป็นผู้กิน บ้านกินเมืองเถิด น้องหญิงกล่าวขึ้นว่าถ้าหญิงองค์ใดรักเงาบัวท่านไป ขอให้หญิงคนนั้นได้เกิดเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิเถิดทาสีกล่าวขึ้นว่าถ้าสตรีคนใดรักเงาบัวท่านไป ให้สตรีคนนั้น ไปนั่งอยู่ในท่ามกลางของฤาษีทั้งหลาย ได้บริโภคแต่อาหารที่อร่อยได้มีโอกาสเที่ยวหลอกลวงคนทั้งหลายเถิด เทวาเทวดาก็ว่าถ้าบุใดรักเงาบัวท่านไปจงให้ผู้นั้นเกิดเป็น พระเจ้าวาดในวิหารใหญ่อันลำบากด้วยการก่อสร้างซ่อมแซมเถิด ที่เทวดากล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่าเมื่อชาติก่อนเทวดาองค์นี้ได้เกิดเป็นเจ้าวาดในวัดเก่าแห่งหนึ่ง ลำบากด้วยการก่อสร้างซ่อมแซมมาแล้ว ช้างจึงกล่าวขึ้นว่าถ้าช้างตัวใดลักเงาบัวท่านไปขอให้ช้างตัวนั้นติดปลอกตั้งร้อยอันที่เท้าทั้งสี่ และที่คอที่เอวและให้ถูกแทงด้วยหอกสับด้วยขอเสมอไปเถิด วานรก็กล่าวขึ้นว่าถ้าวานรตัวใดลักเงาบัวของท่านไป จงให้วานรตัวนั้นได้มีพวงดอกไม้สวมคอถูกหมอหมองูเจาะหูด้วยตะกัวเฆี่ยนตีให้เล่นกับงูไปตามตรอกน้อยตรอกใหญ่เถิด ฤาษีองค์พี่ได้ฟังแล้วก็หมดสงสัยแต่กลัวผู้อื่นจะสงสัยตนจึงสาบานขึ้นว่า ถ้าบรรพชิตใดของไม่หาย แล้วแกล้งกล่าวว่าหายก็ดีหรือสงสัยท่านทั้งหลายอยู่ก็ดี ขอจงให้บรรพชิตนั้นได้สละ ได้ละเพศออกไป บริโภคกามคุณจนกระทั่งตายเถิด เมื่อพระอินทร์ได้ทรงสดับคำสบถของบุคคลเหล่านั้น แล้วก็แน่ใจว่าดาบสเหล่านั้นเกลียดความสุขทางโลก จึงแสดงองค์ให้ปรากฏแล้วซักถามโทษแห่งกามคุณต่อไป มาชาติสุดท้ายฤาษีองค์ใหญ่ก็ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าพระโพธิสัตว์และผู้มีบารมีมากทั้งหลายย่อมเกลียดทางโลกกันมาก ต่อไปเรื่อง พระอินทร์ให้พรแก่หญิงผู้มีศีลธรรมดี ครั้งหนึ่งอัครมเหสีของพระเจ้าสุรุจิ ในกรุงมิถิลาไม่มีพระราชโอรสธิดาเลย พระเจ้าสุรุสุรุจิจึงให้พวกสนมและพระมเหสีปรารถนา โอรสธิดาว่าถ้าผู้ใดมีบุญก็จักได้พระโอรสนางสนมอื่นๆต่างก็บนขอเทวดาเพื่อให้ได้พระโอรสธิดาแต่ไม่มีผู้ใดได้ เมื่อพระอินทร์ทรงทราบว่าพระอัครมเหสีเป็นผู้มีศีลธรรมดีจึงเสด็จลงมาจากสวรรค์จำแรงเป็นฤาษีเหาะไปนั่งอยู่บนอากาศ กล่าวว่าหญิงใดมีศีลธรรมดีเราจะให้พรแก่หญิงนั้น พวกนางสนมจึงตอบว่าถ้าอย่างนั้นขอฤาษีจงไปที่ปราสาทของพระอัครมเหสีเถิด ฤาษีก็เหาะไปใกล้ช่องพระแกปราสาทของพระนางสุเมธาอัครมเหสีแล้วตรัสขึ้นว่าถ้าหญิงใดมีศีลธรรมดีเราจะให้พร คือบุตรอันประเสริฐแก่หญิงนั้น พระอัครมเหสีก็ตรัสตอบว่าถ้าอย่างนั้นขอจงให้พรแก่ข้าพเจ้า ฤาษีจึงถามว่าศีลธรรมอันดี ของพระนางคือสิ่งไรบ้าง พระอัครมเหสีก็ตรัสตอบว่า ศีลธรรมอันดีของข้าพเจ้ามีอยู่แปดอย่างคือ อย่างที่หนึ่งข้าพเจ้าไม่เคยดูหมิ่นพระสามีด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง อย่างที่สองข้าพเจ้าได้เคารพนับถือ สมเด็จพระชนกชนนี ของพระราชสามีอยู่เป็นนิจอย่างที่สามข้าพเจ้าไม่เคยเบียดเบียนสัตว์แม้แต่มดแดงเป็นต้นไป มีแต่มั่นอยู่ในกุศลธรรมบทสี่ประการ อย่างที่สี่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติพระชนกชนนีของพระราชสามีด้วยความจงรักภักดีทั้งกลางวันกลางคืนไม่ขาด อย่างที่ห้าข้าพเจ้าไม่มีความริษยาหรือโกรธแค้นแก่สนมนารีคนใดคนหนึ่งเลย มีแต่รักใคร่เขาเหมือนกับธิดาของข้าพเจ้าเอง อย่างที่หกข้าพเจ้าได้ใช้สอยบ่าวไพร่แต่โดยดีไม่ได้โกรธเคืองด่าว่าผู้ใดด้วยคำหยาบช้ากล้าแข็งเลยอย่างที่เจ็ดข้าพเจ้าได้เลี้ยงดูสมณพราหมณ์และคนขอทานด้วยข้าวน้ำโภชนาหารอยู่เสมอ อย่างที่แปดข้าพเจ้าได้รักษาศีลอุโบสถทุกวันพระเสมอมา ไม่ได้ขาดสักวันพระเลยความดีของข้าพเจ้ามีเพียงเท่านี้ เมื่อพระอินทร์ได้ทรงฟังจึงตรัสว่าพระนางมีความดีอย่างที่ว่ามานี้จริง เราจะให้พระโอรสผู้ประเสริฐแก่พระนางแล้วเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เชิญ เชิญนละกาละเทพบุตรผู้กำลังจะจุติ ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นสูงให้ลงมาเกิดเป็นพระรถของพระนางสุเมธา มาชาติสุดท้ายพระนางสุเมธาก็ได้มาเกิดเป็น นางวิสาขาอุบาสิกาพระอินทร์ก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าเรื่องนี้ชี้เห็นว่าหญิงดีย่อมมีเทวดาช่วย แต่ความดีของหญิงที่เทวดาจะช่วยนั้น ย่อมมีหลายอย่าง อย่างที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือจงรักภักดีต่อสามีเคารพนับถือบิดามารดาของสามีอยู่เป็นนิจ ต่อไปเรื่องคนและสัตว์ทั้งห้ารักษาอุโบสถ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่งออกบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ มีนกพิราบสองตัวผัวเมีย อาศัยอยู่ที่กอไผ่ใกล้ศาลาฤาษีและมีงูตัวหนึ่งอยู่ที่จอมปลวกแห่งหนึ่งมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอยู่ที่ซุ้มประตูแห่งแห่งหนึ่งมีหมี มีหมีตัวหนึ่งอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่ง สัตว์เหล่านั้นได้ไปฟังธรรมของฤาษีอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่งนกพิราบตัวนั้นได้พาเมียออกไปเที่ยวหากิน มีเหยี่ยวตัวหนึ่งได้เฉี่ยวเอาเมียไปกิน นกพิราบนั้นก็เสียใจอย่างยิ่ง จึงไปนอนรักษาอุโบสถเพื่อห้ามความเสียใจ อยู่ในที่ใกล้ศาลาฤาษี งูตัวนั้น ก็ได้ไปอาศัยอยู่ในรูจอมปลวกแห่งนั้น ก็ได้มีนกมีโคเผือกตัวหนึ่งมาชน จอมปลวกนั้นเล่นงูได้ได้ออกมากัดโคตัวนั้นตาย พวกเจ้าของก็พากันมาร้องไห้เสียดาย งูก็นึกเสียใจว่าเราไม่ควรกัดโคของเขาให้ตายเลยจึงไปนอนรักษาอุโบสถเพื่อข่มความโกรธไม่ให้กำเริบกำเริบอีกต่อไป สุนัขจิ้งจอกตัวนั้นก็ได้ไปพบช้างตายตัวหนึ่งก็เข้าไปทางทวารหนักของช้างเข้าไปนอนกัดกินเครื่องในอยู่ในท้องช้าง เมื่อซากศพช้างถูกแดดก็แห้งลงทวารหนักก็บิดก็ปิด ออกไม่ได้ต้องนอนทุกข์อยู่ในท้องช้างหลายวัน ต่อเมื่อฝนตกลงมา ซากช้าง ชุ่มลงจึงพอตะกายออกมาทางทวารหนักของช้างได้ แล้วจึงไปนอนรักษาอุโบสถโดยคิดว่า เราจักไม่โลภอีกต่อไป หมีตัวนั้นได้ไปเที่ยวหากินใกล้บ้านแห่งหนึ่งถูกชาวบ้านไล่ยิงด้วยธนูขว้างด้วยไม้ค้อนก้อนดิน จนหัวแตกเลือดไหลจึงวิ่งหนีไปนอนรักษาอุโบสถอยู่ใกล้ศาลาฤาษี เพื่อบรรเทาความโลภในอาหารให้ได้ ฤาษีนั้นก็ยังไม่ได้ฌานสมาบัติเพราะมานะแรงกล้าว่าตนเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่สูง ต่อเมื่อมีพระปัจเจกโพองค์หนึ่งมาทรมานจึงหมดมานะ แล้วเข้าไปนั่งรักษาอุโบสถอยู่ในศาลา เมื่อกำจัดมานะได้แล้วก็ตั้งใจเจริญกสิณ ได้สำเร็จฌานแล้วออกมานั่งอยู่ที่แผ่นศิลา ในที่เดินจงกรม สัตว์ทั้งสี่ก็จึงเข้าไปไหว้ เมื่อฤาษีไต่ถามว่าเหตุไรจึงมานอนอยู่ที่ใกล้ศาลาของเราสัตว์ทั้งสี่ก็เล่าเรื่องให้ฟังแล้วสัตว์ทั้งสี่จึงถามฤาษีว่าเหตุไรจึงไม่ไปเที่ยวหาผลไม้เหมือนวันก่อนๆฤาษีก็เล่าเรื่องให้ฟังและสั่งสอนสัตว์เหล่านั้นให้ตั้งใจรักษาศีลต่อไป สัตว์เหล่านั้นก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ มาชาติสุดท้าย นกพิราบได้มาเกิดเป็นพระรุดหมีได้มาเกิดเป็นพระมหากัสสปะสุนัขจิ้งจอกได้มาเกิดเป็นพระมหาโมคคัลลา งูได้เกิดมาเป็นพระสารีบุตรฤาษีก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าการรักษาอุโบสถนั้นมีประโยชน์เพื่อจะฝึกหัดจิตใจให้เบาบางจากกิเลสมีโลภโกรธหลงเป็นต้น เพื่อได้สวรรค์นิพพานต่อไป เรื่องต่อไปเรื่องหมูชนะเสือ ครั้งหนึ่งมีชายของช่างไม้ มีช่างไม้คนหนึ่งไปได้ลูกหมูป่ามาเลี้ยงไว้ เมื่อใหญ่ขึ้นก็หัดใช้งานต่างๆเช่นให้ช่วยพลิกไม้ด้วยปากบ้างช่วยคาบเส้น บรรทัดขึงไปบ้างช่วยคาบมีดคาบสิ่วคาบไม้ค้อนไปให้บ้าง ครั้นนานมาช่างไม้ก็คิดว่าถ้าเราตายแล้วก็อาจจะมีคนฆ่าหมูตัวนี้กิน เราจะต้องพาไปปล่อยเสียในป่าจึงได้พาหมูตัวนั้นไปปล่อยในป่าหมูตัวนั้นก็เที่ยวไปหาหมูหาพวกหมูด้วยกันแต่พบแล้วก็ดีใจขออาศัยอยู่ด้วย พวกหมูป่าจึงว่าอย่าอยู่เลยเพราะที่นี่มีเสือโคร่งตัวหนึ่งมาจับเอาหนูไปกินเอาหมูไปกินเสมอหมูตัวนั้นจึงว่าพวกท่านไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงพอจะสู้เสือตัวนั้นได้หรือ พวกหมูพวกหมูจึงว่าพวกเราไม่มีใครกล้าสู้เลยหมูตัวนั้นจึงว่าเอาละคราวนี้เราจะมาสู้ เมื่อพวกหมูป่าเห็นดีด้วย หมูตัวนั้นจึงจัดขบวนสู้เสือคือจัดวางขบวนไว้เป็นชั้นๆ ให้ลูกหมูที่ยังกินนมอยู่ อยู่ระหว่างกลางให้แม่หมูอยู่ล้อมรอบถัดออกมาให้หมูที่มีอายุปานกลางอยู่ล้อมอีกชั้นหนึ่งถัดออกมาก็ให้หมูหนุ่มๆซึ่งมีกำลังมีเขี้ยวแหลม และหมูใหญ่ๆอยู่รักษา เอ่อเป็นชั้นๆออกมาและให้หมูช่วยกันขุดหลุมไว้ เอ่อ ให้หลุมนั้นมีสันฐานกลมเหมือนกระด้งเพื่อลวงให้เสือตก อีกหลุมหนึ่งทำไว้สำหรับตนจะได้หลบหลีก และในระหว่างหลุมทั้งสองนั้นก็ให้พูนดินขึ้น สูงสำหรับตนจะขึ้นไปนั่งอยู่ เมื่อจัดการเสร็จแล้วก็พาหมูที่มีกำลังแข็งแรงเดินเที่ยวปลุกใจหมูทั้งหลายอยู่ พอเช้าขึ้นเสือโคร่งตัวนั้นก็ออกมาจากที่ใกล้ฤาษีตนหนึ่งแล้วก็ไปที่อยู่ของพวกหมู พวกหมูก็แจ้งให้ให้ตัวนายทราบตัวนายจึงสั่งว่าอย่ากลัวมันมันทำกริยาอย่างไรพวกเราจงทำล้อมันอย่างนั้นเพื่อให้มันรู้ว่าพวกเราไม่กลัวมัน เวลาเสือโคร่ง สลัดกายและถ่ายปัสสาวะร้องคำรามพวกหมูก็ทำตามทุกอย่างเสือโคร่งจึงคิดว่าหมูคงคิดสู้เราจึงกลับไปเล่าให้ฤาษีฟัง ฤาษีก็พูดปลุกใจให้เสือโคร่งกลับไปอีกเพราะฤาษีเคยได้อาศัยกินเนื้อหมูกับเสือเสือโคร่งเสมอมา เสือโคร่งจึงหันกลับไปอีกได้เห็นสุกรตัวนายยืนอยู่บนกองดินที่สูงจึงคิดว่า จะกระโดดไปจับให้ได้แล้วก็กระโดดไปหมูได้หลบลงมาซ่อนตัวอยู่ใน หลุมข้างหน้าเสียเสือโคร่งได้เลย ไปตกหลุมหลังซึ่งมีปากกว้างก้นเล็ก ด้วยยั้งตัวไม่ทันจะหันกลับขึ้นมาก็ไม่ได้ สุกรตัวนั้นก็ กระโดดขึ้นจากหลุมลงไปกัดเสือโคร่งให้ตายคาที่ พวกบริวารก็ก็เร่งไปช่วยกันเมื่อฆ่าเสือตายแล้วก็ช่วยกันลากขึ้นมาฉีกเนื้อแบ่งกันกิน ครั้นแล้วหมูทั้งหลายจึงแจ้งให้หมูตัวนายทราบว่า เสือตัวนี้เป็น เสือฤาษีเลี้ยงไว้ ฤาษีได้ใช้ให้เสือตัวนี้มาฆ่าพวกเราไปแบ่งกันกินทุกวัน หมูตัวนายจึงว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราไปฆ่าฤาษีใน นั้นในบัดเดี๋ยวนี้ว่าแล้วก็พาพวกบริวารไป ได้พบฤาษีที่กำลังเดินทาง มาดูเสือก็พากันไล่ฤาษีได้วิ่งหนีขึ้นไปต้นมะเดื่อ หมูตัวนายจึงให้หมูหนุ่มๆช่วยกัน ตะกุยดินที่โคนต้นมะเดื่อ ให้พวกหมูตัวเมียไปเอาน้ำมาพรมลง ให้หมูเขี้ยวใหญ่ๆช่วยกันกัดรากมะเดื่อให้ล้มลง และพากันรุมกัดกินฤาษีนั้นเสีย มีรุกขเทวดาตัวหนึ่งได้เห็นเหตุการณ์จึงกล่าวขึ้นว่า ความพร้อมเพรียงกันย่อมกำจัดศัตรูได้เหมือนกับหมูพวกนี้เป็นตัวอย่าง ดังนี้แล้ว พวกหมูก็ ให้หมูตัวนั้นขึ้นไปนั่งบนขอนของไม้มะเดื่อ แล้ว เอาสังตักน้ำของฤาษีนั้นไปตักน้ำมารด หมูตัวนั้นกับนางหมูอีกตัวหนึ่งตั้งให้หมูตัวนั้นเป็นพญาให้นางหมูตัวนั้นเป็นมเหสีต่อมาคนทั้งหลายจึงเอา ไม้มะเดื่อมาทำเป็นตั่งนั่งในพิธีราชาภิเษก และรดด้วยน้ำสังเป็นประเพณี มาตั่งนั้นเรียกว่ามัทธมิตร มาชาติสุดท้ายฤาษีนั้นได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต หมูตัวนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระภิกษุผู้เคยเป็นนักพจน์เก่า องค์หนึ่งรุกขเทวดานั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าความพร้อมเพรียงกันจริงๆย่อมให้ สำเร็จสิ่งนั้นๆได้สิ่งนั้นๆได้สิ่ง